มีคนเข้าหาเราเยอะขึ้น ทำไมแบบเดี๋ยวนี้แต่งตัวแบบมั่นใจจัง กล้าแต่งตัวเยอะขึ้น แล้วตอนนี้ก็มีคนรู้ใจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วายนิรุตจิตนวสารค่ะ วันนี้นะคะก็วายก็เข้ามาอัปเดตหน้าอก สาม เดือนค่ะคือเรามีเป็นผู้หญิงแล้วนะ มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะ อาการเจ็บไม่มีแล้วค่ะ activity ที่เคยทำก็คือทำได้หมดทุกอย่างแล้วค่ะ รู้สึกว่าก็นิ่มขึ้นนะคะ นิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เขาก็บอกว่าหน้าอกเรานิ่มค่ะ แล้วก็ทรงสวยค่ะ เหมือนธรรมชาติค่ะ ก็มีคนถาม direct message ใน ไอ จี อะค่ะทำแล้วเจ็บไหมทำที่ไหน วายก็บอกไปว่าทำที่ เมโทรคลินิกประตูน้ำค่ะ เป็นซิลิโคน Mentor สามร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ คือทางคลินิกดูแลดีมากๆค่ะ พี่ๆคือเป็นกันเองมากๆค่ะ สนใจหรือว่าอยากที่จะทำศัลยกรรมนะคะ ก็สามารถทักมาทางคลินิก หรือว่าสอบถามคุณหมอทางคลินิกได้เลยค่ะ